สมกับคำว่ากินออมผักอีหลี <laughs> ออมผักออมไว้
แกงแกงแกงพวก
แกงปู โอ้ อ่ะกบจักตัวสามตัวผู้ละสามบ่
สองดิ
สองเอา ไว้สุดกินผักมันเนาะ
น้อยก็ยุบ
เออ
แต่ควันอ่อนหอยไว้นะ
ออมผัก ตังมันยังมัน
เอาขวดเมื่อกี้ว่าเอาจริงเลยแบบนี้ เป็นวุ่นว่าจ้า
อ่ะกำลังฟดอันนี้ออมผัก
แต่ควันเป็นวุ่นเลย เอาเลย เบียร์แบบ เฮ้ยน้ำปลาเข้าไปเสร็จหรอนี่ เป็นปลา แบบเดิมแบบเดิมเดิมอยู่ไหนอยู่ผม
แบบแบบเดิมอยู่ข้างใน
อ่า
อันนี้แบบแบบเข้มหน่อยแล้วนี่
สอง สอง สองเสียบประสานกันไหม เฮ้ย
นี่ขวด
เฮ้ย เอาไรก็ใส่หน่อยแท้
ขวด
บริษัทมันอย่างเดียวบ่ อืม ปลาแดก ผัดปะทะออมมัน เอา
โอ้ยขึ้นหูเลย
เดี๋ยว
เจ้าหัวไทยคีบเว้ยก็บ่ใส่หลายเลยเว้ย
ใส่ผงชูรสวะ
เออหลัง <laughs> ปิดคลิปแล้วยังมาร้อยใส่ วายแหกข้ออยู่ มาได้แท้
ฟังได้ปะนี่
โอ้จามมันทันเนี่ยแล้ว สูตรไล่แขก
โอ้หอมดีจัง
อู้หอมผักเนาะ
พี่จำจำหมดที่เลย
หอมผักซี่ครับโคม
นี่สวด จำ
โอ้ย บุตามมันปอบ เอา
จะไปนั่ง
เหยาะบ่อยๆ
มีรักวะ
เอามาเลย
น้ำตึงเลยบ่
อ้วกข้นๆ
น้ำตึงเลยบ่
สำคัญผัก แนมหาตอนกบบ่เห็นเลยวะ กบมันมันมันเข้าซ่อนเหอะ
แผนกแผนกเคเบียนมาส่องอย่างเดียวเลย
กบไอ้กบกบหมดเหอะมันอยู่ในเหอะนะ อยู่ในเฟื่อย
เอาเด้อครบ
เออมันมันซ่อนเหอะเด้
โอเค
<laughs> นี่มีขาตีนมันอยู่
โอ้เสียตัวกู
อ่าอ่ะแต่
ยังออกมายังยังกินเลย
ไทยกับข้าวเพราะเป็นพิธี
เป็นแว่นยังก็หนาหูนี่
เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับไปกินเพื่อ
โอ้
แซ่บๆนัวๆน้ำกันครับผม นี่ อ๋อมันสุกว่ะเอาที่งุ่มฟ้านะคอมัน จะประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวไม่งานไปอ้างออกก่อน